เรียนท่านประธานรัฐสภากับผมอนุรักษ์ตั้งปณิธานนท์ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดมุกดาหารในฐานะ สมาชิกรัฐสภา ท่านประธานครับผมมีเวลา5 นาทีก็พยายามจะอยู่ในเวลานะครับฉะนั้นสิ่งที่ผมจะพูดต่อไปนี้ก็เป็นเสียงสะท้อนจากพี่น้องประชาชนชาวมุกดาหารที่ บอกผ่านผมมา ท่านประชาชนชาวมุกดาหารขอบคุณ รัฐธรรมนูญปี 60 ผู้ร่างรัฐธรรมนูญปี 60 นะครับเพราะว่า รัฐธรรมนูญฉบับนี้ทำให้ประชาชนหูตาสว่างเยอะ กฎหมายไม่ได้รู้ก็ได้รู้สิ่งที่ไม่เห็นก็ได้เห็น สิ่งเหล่านี้ เหมือนการเรียนรู้นะ ผู้ร่างกฎหมายฉบับนี้ทำให้ประชาชนได้รู้กฎหมายรัฐธรรมนูญซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยประชาชนไม่เข้าใจรัฐธรรมนูญเลย แต่เมื่อรัฐธรรมนูญปี 60 บังคับใช้แล้วเนี่ยทำให้ประชาชนได้รู้นะครับเป็นประโยชน์นะครับฉะนั้นรัฐธรรมนูญปี 60 เนี่ยบอกว่าเป็นรัฐธรรมนูญปราบโกง ผมไม่เห็นว่ามันปราบโกงได้ตรงไหน ก็มีการโกงอยู่นะครับ ที่จริงแล้วรัฐธรรมนูญฉบับนี้ประชาชนเรียกว่ารัฐธรรมนูญสืบทอดอำนาจของคสช.เขาเรียกกันอย่างนั้นนะฮะพี่น้องประชาชนเรียกกันอย่างนั้น นะครับ ท่านลองคิดดูนะฮะ ประชาชนทั้งประเทศ40 ล้านคนเนี่ย เลือกสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรได้500 คน แต่คณะกรรมการสรรหา10 คน สรรหาสว250 คนและให้หัวหน้าคสช.เป็นผู้แต่งตั้ง แบบนี้เรียกประชาธิปไตยตรงไหน ฉะนั้นพี่น้องประชาชนได้รู้ไงได้รับรู้ว่านี่หรือการร่างรัฐธรรมนูญที่ว่าเป็นประชาธิปไตยนะครับสวที่มาจากการสรรหาแต่งตั้งนั้นก็ทำหน้าที่ผมไม่ได้ว่าก็เพราะรัฐธรรมนูญออกมาแล้วแต่ประชาชนเขาเรียกว่าอย่างนั้นนะครับฉะนั้นเนี่ยผมเรียนมาว่าที่เขาบอกว่าสืบทอดนี่โดยเฉพาะมาตรา272แห่งรัฐธรรมนูญเนี่ย เป็นการสืบทอดอำนาจชัดเจนนะครับ ในวรรคแรกของรัฐธรรมนูญมาตรา272เนี่ย กำหนดไว้ว่าใน5 ปีแรกนี่ให้สวนี่สามารถมาโหวต นายกรัฐมนตรีได้5 ปีแรกเขียนไว้นี่เพราะอะไรฮะเพราะว่าสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรมีวาระ4 ปี แต่สวมีวาระ5 ปี ฉะนั้นแสดงว่าสวนี่สามารถจะเลือก นายกได้2 สมัย นี่เป็นการเขียนไว้เป็นความชาญฉลาดของผู้ร่างนะครับแต่ไม่เป็นไรประชาชนได้รู้แล้วครับประชาชนไม่ได้โง่แล้วครับทุกวันนี้ประชาชนรู้แล้วว่ารัฐธรรมนูญนี้เป็นอย่างไร นะครับและโดยปกติเนี่ยสวเนี่ย รัฐธรรมนูญหลายฉบับในประเทศไทยเนี่ย แล้วก็ต่างๆนานาในโลกเนี่ยเขาก็ไม่เคยได้ให้สวเนี่ยมาเลือกนายกนะครับแต่รัฐธรรมนูญนี้กำหนดไว้ก็เลยต้องมาเลือกนะครับ จากนั้นในวรรคสองก็ยังเขียนไว้อีกนะฮะในรัฐธรรมนูญ มาตรา272ยังเขียนไว้อีกว่า ถ้าเลือกนายกที่มาจากพรรคการเมืองเสนอชื่อในมาตรา 88 แห่งรัฐธรรมนูญแล้วไม่ได้ ก็สามารถเสนอคนนอกเข้ามาได้อีก นี่มองให้เห็นว่าเนี่ย เขียนไว้หลายขั้นหลายตอน เพื่อป้องกันการผิดพลาดในการที่จะเสนอคนที่มาเป็นนายกรัฐมนตรีได้นะครับฉะนั้นคนมาจากคนนอกตามวรรคสองแห่งมาตรา 272 ก็ได้อีกนะครับ ฉะนั้นเนี่ย ผมเรียนว่าสวที่มาจากการสรรหาแต่งตั้งทั้งหมดเนี่ยที่มาจากไม่ได้ยึดโยงกับพี่น้องประชาชนเลยสุดท้ายประชาชนเนี่ย เห็นว่ากฎหมายรัฐธรรมนูญฉบับนี้ จะต้องมีการแก้ไข หากไม่แก้ไขแล้วนะครับท่านจะรู้ว่า ในสมัยหน้าเนี่ย นายกรัฐมนตรีก็น่าจะชื่อประยุทธ์จันทร์โอชา เพราะ อะไรพี่น้องทราบหมดแล้ว เป็นอย่างนั้นจริงๆฮะพี่น้องประชาชนก็กำลังเฝ้าดูอยู่ถ้าไม่แก้จริงๆนะ ถ้าไม่มีการแก้จริงๆเนี่ย นายกสมัยหน้าชื่อประยุทธ์จันทร์โอชาแน่นอนนะครับฉะนั้นเนี่ยพี่น้องประชาชนจะเฝ้าดูในการโหวตในวันพรุ่งนี้เพราะจะเป็นการโหวตโดยเปิดเผยนะครับพี่น้องประชาชนจะได้เห็นว่าใครกันแน่ที่ไม่ให้แก้ไขรัฐธรรมนูญที่ มันบิดเบี้ยวอยู่ทุกวันนี้ไม่เป็นประชาธิปไตยบ้างนะอันนี้พี่น้องประชาชนเขาพูดกันนะฮะ เอาเป็นว่าประชาชนฝากว่า อยากให้แก้ไขรัฐธรรมนูญ เพราะอยากให้ประชาชนเนี่ย มีสิทธิ์มีเสียงในการที่ใช้สิทธิของตัวเองนะครับเพราะทุกวันนี้เนี่ยสวที่มาจากการสรรหาแต่งตั้งมีอำนาจกว่าสสที่มาจากการเลือกตั้งของพี่น้องประชาชนครับขอบคุณครับ